ไข่หอมเบิดแล้วเนาะ
อารมณ์ดีวะเออ เดียวดาวเดียวดาวเดียวดาว <laughs> มิชลินครับ มิชลินครับ มันเด้อ
โตอีหยังที่มันตั้งอยู่ทั้งหน้ารถนั่น
มิชลิน
มิชลินดิ
ตัวสีขาวๆนะ
เออเป็นหนอนเป็นหนอนเป็นบุ้งเป็นบุ้งอยู่หน้ารถนะ
เออ ตัวสีขาวๆรถ10 ล้อรถพ่วง
เออ รถเมล์รถอีหยังเขาส่งพนักงานน่ะตัวขาวๆเป็นดวกคือดวก
เออ มิชลินครับ
หัดอันนี้ราคามันนี่คือ ขามันออก มา เดี๋ยว ไม่น่าดึงทำออกให้เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวละไม่ไหวละ เออเยอะโอ้เลือ โอ้โห
เนี่ยมันหัดอันนี้ลายจนขามันขึ้นนอกเห็นบ่
แข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรงครับ
เนี่ยมันหัดลายจนขาขึ้นนอก
ใส่ถูกทางอีกหรือเปล่าคุณแม่
ถูก
เออถูกทาง
ด้านหลังอยู่
เนาะ เนาะ เนาะตัวอะไรวะเนี่ย ฮะตัวอะไรวะ ดึกดักดึกดักอยู่เนี่ย คือ ดึกดักดึกดักอยู่เนี่ย คือ
กางเกงแบบนี้นุ่งคือมัน
ต้องใส่กางเกงอย่างนี้แหละ โชว์ขาโอ่ง
นายมันรำคาญอยู่ดอกนั่นแหละ บ่แล้วตักทีนะ ยังเสืออีกแล้วบัด เสือ ซื้อผสมมาถุง
นมเป็นเต้าเป็นเต้าเลยครับ
ซื้อไก่ ย่างมา30 บาท ให้พ่อกับลูกนั่นเอาไว้นี่10 บาทหมาสองตัวกินกันนะ
บ่เห็นมีเลยก็ยัง
มันจะมีหรือ
<laughs> เหลือแต่ลายเลยล่ะ
จับกัน
แต่ย่างเหลือแต่วิญญาณเหรอ
ไอหมาไปลักกินไก่ย่างเลยเหรอ
เหรอ ฮะ
หนูไปกินไก่ย่างเลย ฮะน้ำลายไหลด้วย
เหลือแต่ลายครับ
ไอ้หลาไปลักกินไก่ย่างงาเลย ไปลักกินตับงาเลย
เนอะ
นี่
เหลือ <laughs> น้ำลายไหลโยดโยดโอ้ยนมเธอน่ะเป็นเต้าเลยบาโคด นมเธออะ ต้องใส่กางเกงอย่างนี้แหละถึงจะคือ <laughs> เด้อ เด้อ
หนังเสือบัดนะ
เด้อ เด้อ อึกคึกเลยครับ
งานอาบน้ำใส่เสื้อให้หนูนี่ก็เหี่ยแตกแล้ว
โอ้นมเป็นเต้าเลยครับ หลานพ่อใหญ่หนาครับนมเป็นเต้าเลยครับ <laughs> โอ้โหนมเธอเหรอน่ะอะ นมเธอเหรอน่ะ <laughs> เตรียม ไป ไป ไป
ที่รำคาญเดี๋ยวที่รำคาญ
ดุกดิกดุกดิกเลย
รำคาญ
เฮ้ยเฮ้ยถอนหายใจละ
ลำไรลำลิลำไรจะหนู
ถอนหายใจละ
บ่แล้วตะเคียลูก
ถอนหายใจละ
ยาใส่เสื้อให้ไอ้หลาเนี่ยยาก็เหือแตกแล้วนะ
อืม
มันนั่งของเล่นเล่น
<laughs>
ได้ละ
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้หล่อเวอร์ หล่อเวอร์ครับ
อือหือ
หล่อเวอร์ครับ
พ่อกับแม่รอ
หล่อจัดเลยครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงคอนะครับคุณชายครับ
เนี่ย <laughs>
ผ่ากันเปื้อนมันอยู่ไหนแม่มันเจ็บมันบ่พับไปของใครของมันนั่นแล้วมันก็เอาไปยัดใส่นั่นเลยแหละ
แต่หนูสั่งมาให้เราสองผืน
เจ็บเจ็บ
ย่า <laughs> โอ้อารมณ์ดีเหรอ เหรอ โอ้อารมณ์ดีเหรอเหรอ
ไม่ได้กินเบบี้ดอลนั่น
คอยเบิ่งเอามานอนแล้วมันจะหอน
ไม่ได้กินเบบี้ดอลนะ
<laughs> อืม
ไม่กอดเบบี้ดอล ซุมนี่เก็บ
อยู่ในนี่นะอยู่ในตะกร้านะ
ซุมนี่เก็บเขา